ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงชนชาวจังหวัดสุรินทร์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสองพระองค์ผู้ทรงเป็นดั่งแสงสว่างนำทางแห่งชีวิต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุรินทร์หลายครั้งเพื่อทรงเยี่ยมราษฎรและทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นคุณูปการต่อแผ่นดินและชาวสุรินทร์อย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จเมืองสุรินทร์เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อทรงใกล้ชิดราษฎร ทรงรับทราบทุกสุขและอุปสรรคในการประกอบอาชีพโดยมีพสกนิกรชาวสุรินทร์เฝ้ารับเสด็จณสนามหญ้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
มีผู้มาเฝ้ารับเสด็จตั้งแต่คนชราจนถึงเด็ก
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่งจากสถานีอุทุมพรพิสัยถึงสถานีศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที
ขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนออกจากสถานีศรีขอรภูมิ ทรงโบกพระหัตถ์ลาประชาชน และทรงบันทึกภาพประชาชนที่มาส่งเสด็จ
ขบวนรถไฟพระที่นั่งเทียบชานชาลาสถานีสุรินทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งไปตามถนนธนสารถึงสี่แยกถนนหลักเมืองแล้วเลี้ยวซ้ายไปยังศาลากลางจังหวัด
ในสมัยที่ขอมมีอำนาจมีชื่อว่าเมืองภูปทายสมัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสุรินทร์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นายพันตำรวจเอกนิรันดรชัยนามผู้ว่าราชการจังหวัดกราบบังคมทูลว่าเป็นเวลาอันยาวนานยังไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดเสด็จพระราชดำเนินมาจึงทำให้ประสบนิกรของพระองค์ต่างปลื้มปิติยินดีทั่วหน้ากัน ทรงมีพระราชดำรัสว่าทรงยินดีที่มาเยี่ยมและทราบทุกข์สุขที่กำลังมีอยู่ในเวลานี้และทรงขอบใจที่มารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกัน เสด็จพระราชดำเนินออกให้ราษฎรเฝ้าและทรงมีพระราชปฏิสันถารกับราษฎร
เสด็จประทับที่หน้ามุขศาลากลางจังหวัด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนเสด็จทอดพระเนตรกิจกรรมของโรงเรียนเกษตรกรรมสุรินทร์
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนเกษตรกรรมทางจังหวัดได้จัดการแสดงแบบพื้นเมืองทูลเกล้าถวายทอดพระเนตรโดยที่ชาวพื้นเมืองส่วนมากพูดภาษาเขมรเนื้อร้องจึงเป็นภาษาเขมรดังที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้
ทรงเสวยพระสุธารสและทรงซักถามกิจกรรมของโรงเรียนด้วยความสนพระราชหฤทัย จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จไปยังค่ายทหารบกจังหวัดสุรินทร์แล้วเสด็จกลับที่ประทับแรมณศาลากลางจังหวัดเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินจากที่ประทับแรมศาลากลางจังหวัดไปยังสถานีรถไฟสุรินทร์และขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนที่จากสถานีสุรินทร์ไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ทั้งสองพระองค์ทอดพระเนตรการแสดงกนบติงตองของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
ไป อนุรักษ์เพลงล้อพื้นบ้าน ช่วยกันสืบสานให้นานตลอดไป
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ พิธีบรรจุพระสารีริกธาตุ ณ วัดโพธิ์ศรีธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จทรงเยี่ยมราษฎร ณ วัดพรหมศิลาราม ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จทรงเยี่ยมหลวงปู่ดูลย์อตุโล ณ วัดบุรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ และวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จมาพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่ดูลย์อตุโล ณ บริเวณพนมสวาย อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าชาวจังหวัดสุรินทร์ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จะสถิตอยู่ในดวงใจปวงชนชาวสุรินทร์ตราบนิรันดร์